ครับนี่นะครับ อี พี นี้นะครับก็มาดูบรรยากาศนะครับ ที่ลูกค้าเข้ามาแจ้งเคลมนะครับ นี่ครับ จะมีลูกค้าเข้ามาแจ้งเคลมนะครับจะมีเจ้าที่ของเรานะครับคอย เอ่อรอให้บริการอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาจอดนะครับ ครับจะมีการไหว้ทักทายนะครับแล้วก็ขอในส่วนของเอกสารนะครับในการแจ้งเคลมนะครับหนึ่งนะครับจะมีใบขับขี่รถยนต์นะครับแล้วก็สองจะมีตารางกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ถ้าลูกค้ามีบาดแผลนะครับถ้าลูกค้ามีบาดแผลมานะครับแล้วก็พนักงานของเราก็จะทวนบาดแผลนะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ รวดเร็วนะครับไม่หลายขั้นตอนจะมีเจ้าที่นะครับคอย ต้อนรับแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถังและสีของเรานะครับก็จะรับรถนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น อีซู ฮอนด้านะครับมิตซูหรือซูซูกินะครับถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่มีที่ซ่อมนะครับเมื่อกดเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ แนะนำนะครับให้คิดถึงศูนย์โตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะครับสวัสดีครับ